สวัสดีแฟนเพจอาจารย์ไอติมเรือนนาคานะคะวันนี้เดี๋ยวจะมาสรุปเลขรัฐบาลไทยนะคะจากรายการหวยกระแส หลายๆคนได้เห็นในส่วนของ เลขธูปนะคะที่ ไปบวงสรวงที่คำชะโนดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งต้องบอกแบบนี้นะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวใครเข้ามาเรากดแชร์ให้อาจารย์ไอติมด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยเข้าสู่ไลฟ์สดนะคะวันนี้อาจจะมาแบบ เร็วสักนิดนึงเพราะว่า บางคนก็อาจจะยังไม่ได้ดูหรือไม่ได้ชมรายการหวยกระแสกันก็จะมาย้ำมาทวนกันให้อีกรอบหนึ่งนะคะอนุโมทนาบุญสำหรับทุกท่านด้วยนะคะที่เข้าไปร่วมพิธีบวงสรวงองค์พญานาคราชในวันที่12เดือน12ที่ผ่านมาขอให้เลขธูปนั้นเป็นเลขธูปแห่งโชคลาภ3ตัวบนขอให้มานะคะเลขธูป3ตัวบนขอให้มานะแล้วก็ จากรายการหวยกระแสนะคะของอาจารย์ไอติมก็คือจะเน้นเป็น2ตัวล่างเป็นหลักเลย นะคะซึ่งตัวที่จุดธูปได้เนี่ยก็คือ632นะคะจุดธูปได้ในเรือนนาคาซึ่งต้องบอกแบบนี้นะคะแยกเป็น2ส่วนนะทุกคนค่ะปกติเนี่ยเลขธูปมันจะมีอยู่2แท่งนะคะ2แท่งด้วยกันปกติเนี่ย2แท่งเนี่ยจะไปรวมอยู่ในรายการหวยกระแสเพราะว่า อาจารย์ไอติมก็จะไปบวงสรวงก่อนที่จะไปถ่ายทำรายการหวยกระแสอะไรอย่างนี้ นะแต่ว่าก็คือ พักหลังๆเนี่ยนะฮะก็ไปบวงสรวงที่หลังถ่ายรายการหวยกระแสก่อนเพราะฉะนั้นก็คือรายการหวยกระแสเนี่ยจะมีธูปแค่ดอกเดียวหลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดนะคะว่าอุ๊ยอาจารย์จุดธูปเยอะจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งจริงๆไม่ได้เยอะนะ ไม่ได้เยอะนะคะบางงวดอาจจะเข้าทั้งเลขธูปรายการหวยกระแส บวกกับเลขธูปคำชะโนดที่ไปบวงสรวงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วงวดที่ผ่านมาก็อาจจะออกแค่เลขธูปที่ไปบวงสรวงที่คำชะโนดก็คือบนล่าง97กับ91อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็หลายๆคนก็ติดตามกันชอบตัวไหน เอาตัวนั้นไปซื้อชอบตัวไหนเล่นตัวนั้นนะคะเพราะว่าไม่มีใครทราบได้ว่าเลข6ตัวรางวัลที่1มันจะออกอะไรหรือ2ตัวล่างจะออกอะไรเป็นเพียงแนวทางที่นำมาแบ่งปันกันเท่านั้นอะไรอย่างนี้นะคะก็เล่นกันอย่างมีสตินะทุกคนนะคะส่วนใครที่ซื้อไม่ได้เลของเลขอั้นอะไรก็ อย่าว่ากันนะคะเพราะว่าคือมันก็จะมีเวลาในส่วนของการลงหรือเผยแพร่ตัวเลขแบบนี้อยู่นะคะก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำให้มันอั้นนะฮะอ่ะมาว่ากันที่รายการหวยกระแสก่อนนะคะจุดธูปที่เรือนนาคาจุดธูปแล้วนำไปแบ่งปันกันนะคะ2ธูปนี้จุดในวันพระทั้งหมดเลย2ธูปนี้จุดในวันพระทั้งหมดนะคะตัวเลขที่ชอบนะเอาตัวเลขที่ชอบส่วนตัวนะคะจุดธูปได้632นะคะ632นะอันนี้คือเลขธูปที่ไปแบ่งปันกันในรายการหวยกระแสนะคะใครที่ได้ดูรายการหวยกระแสแล้วก็ เข้าไม่ได้ค่ะนะคะลองคลิกเข้าไปเรื่อยๆนะคะน่ารักมากดูไม่เบื่อเลยขอบพระคุณมากมายนะคะคุณอาลีนะ โอเคอันนี้จุดได้632นะคะซึ่ง ก็จะเป็นตัวเลขที่วนเวียนอยู่กับ อาจารย์ไอติมทั้งหมดเลยนะคะมาดูกันนะคะซึ่งงวดนี้สำหรับเลขรัฐบาลไทยในรายการหวยกระแสขออนุญาตไม่แตกแขนงไปตัวเลขใดเลย ขออนุญาตไม่แตกแขนงไปตัวเลขใดเลยนะคะสำหรับ2ตัวนะ2ตัวก็คือ26 36และ23 26 36และ23นะคะ จุดธูปได้632ซึ่งเป็นเลขธูปแตกเยอะมากๆงวดนี้อาจารย์ไอติมชอบ6นะคะ6คือแบบ6ถล่มมากสำหรับปีนี้นะทุกคนไปย้อนดูนะคะ ทุกคนไปย้อนดูว่า ตลอดทั้งปีเนี่ยนะคะ ตัวเลขที่มาบ่อยมากๆและมากที่สุดเลยก็คือเลข6นะคะตัวเลขที่มาบ่อยมากๆก็คือเลข6ไปย้อนดูสถิติตั้งแต่งวดเดือนมกราคมเป็นต้นมาเลยนะคะ12เดือนทั้งหมดมีทั้งหมดละ25งวดนะคะเพราะว่า3เดือนธันวาเนี่ยมันจะออกทั้งหมด3งวดก็คือวันที่1 16และ30นะฮะ1 16 30นะฮะเราก็จะนับเป็นทั้งหมดเนี่ย25งวดด้วยกันงวดวันที่16ธันวาคมนี้ก็คือเป็นงวดที่24นะคะ ก็ยังคงคอนเซ็ปต์เดิมยังคงตัวเลขเดิมก็คือชอบเลข6นะคะซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเลข6นะคะตัวเลขที่ชอบมากที่สุดก็คือ26เพราะว่ามันเป็นเลข2ตัวท้ายของเบอร์โทรศัพท์นะคะ36เนี่ยจะเป็นเลขอายุนะคะอุ้ยว่าไปในอายุก็มากแล้วว่าไปอายุก็มากแล้วนะคะเป็นพี่ใครก็ต้องขอประทานอภัยเป็นลุงของใครก็ขอประทานอภัยด้วยนะคะ36คือเลขอายุ ส่วนวันที่23นะคะทุกคนค่ะส่วนเลข23เนี่ยนะคะ ก็คือเลขวันเกิด เกิดวันที่23เดือนพฤศจิกายนนะคะที่ผ่านมานะคะเป็นวันเกิดนะคะก็ เอาเลข23มาแบ่งปันกันเพราะว่าคือจุดธูปได้ทั้งหมดแล้ว632นะคะนี่เลย ใช่32นะน่าตามมากๆนะคะน่าตามมากๆคือตัวที่ชอบนะ26กับ3 26กับ23 26กับ23คือชอบมากๆนะคะ36อย่างเงี้ยค่ะตัวชอบเนี่ยนะคะเลข6เนี่ยชอบมากๆเลยคือ ชอบมากๆเลยก็คือ2ตัวล่าง2ตัวล่างนะคะฟันไปในรายการหวยกระแสแล้วนี่เข้าใจกันนะฮะเป็นที่เข้าใจกันนะคะทุกคนค่ะ ส่วน เลขธูปที่ไปบวงสรวงได้ที่คำชะโนด อุ้ยมาทำไมดูเยอะจังเลยนะคะจริงๆไม่เยอะใครชอบเลขจากรายการหวยกระแสจัดได้เลยเพราะว่ามัน3งวดติดแล้ว3งวดติดนะคะ44 951แล้วก็90นะคะ เลขธูปรายการหวยกระแสก็ใช้ย่อยนะคะ ไป4ครั้งไป4ครั้งนะอ่ะครั้งที่แล้วนะครั้งวันที่1เนี่ยนะคะ EP ที่งวดวันที่1ที่ผ่านมาเนี่ยในรายการหวยกระแสคือหลุด นะคะในรายการหวยกระแสคือหลุด เห็นไหมมันจะมีวนเวียนอยู่ไป อาจารย์ไปทั้งหมด4ครั้งด้วยกันนะคะ16ตุลา1พฤศจิกา16พฤศจิกาแล้วก็1ธันวานะคะ16พฤศจิกาออก44ล่างนะคะจุดธูปได้454รายการหวยกระแสนะฮะ951วันที่1พฤศจิกา เลขธูป3ตัวแตก90นะคะวันที่1ธันวาเอ้ยไม่ใช่วันที่อะไรนะวันที่16พฤศจิกา90นะคะออก990นะคะส่วนวันที่1ธันวาที่ผ่านมางวดวันที่1ธันวาที่ผ่านมาคือหลุดนะคะสำหรับรายการหวยกระแสแต่เลขธูปนะคะที่คำชะโนดที่บวงสรวงเข้า2งวดติดแล้วนะคะงวดที่ออก990ล่างออก14จุดธูปคำชะโนดได้14นะคะแล้วก็งวดเมื่อสักครู่นี้ที่ผ่านมา97กับ91นะคะเพราะฉะนั้นคือเลขธูปคำชะโนดก็คือ2งวดติดแล้ว เลขธูป รายการหวยกระแสก็คือ3งวดติดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็คือมีอยู่2แท่งด้วยกันนะคะส่วนเลขธูปคำชะโนดเดี๋ยวจะให้ดูนะคะหลายๆคนก็เอาไปแบ่งปันกันแล้วก็คือแบบ แพร่กระจายในแพลตฟอร์มต่างๆแล้วนะคะอ่ะโอเค นี่เลย อันนี้จะเป็นเลขธูปที่คำชะโนดนะคะบวงสรวงจัดเต็มจัดใหญ่ให้กับองค์ปู่องค์ย่ามากๆนะคะองค์พญานาคราช จัดใหญ่จัดเต็มให้มากๆนะคะ095เลขนี้เลขสวยมากๆมีโอกาสมาบน นะคะมีโอกาสมาบนถ้าซื้อ3ตัวไว้เลยนะคะ905 059 3กลับไปเลย6กลับนะเขาเรียกว่า6กลับเนาะ เขาเรียกว่า6กลับนะคะ แสงไฟมันอาจจะแบบอันนี้นิดนึงนะอันนี้จะเป็นเลขบวงสรวงจากคำชะโนดนะคะใครชอบเลขบวงสรวง ใครชอบเลขบวงสรวงจัดเลขบวงสรวงนะคะใครชอบเลขรัฐบาลไทยจากรายการหวยกระแสจัดไปเลยรายการหวยกระแสนี่นะคะเป็นแบบนี้เลยอ่ะวันนี้เตรียมตัวรับทรัพย์กันนะคะโอเคทุกคนนะคะวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีค้าขายสิ่งใดขอให้เงินทองหลั่งไหลมาและมีผลกำไรนะคะ ส่วนในเรื่องของการเสี่ยงโชคทุกอย่างคือองค์ประกอบ ส่วนหนึ่งในชีวิตเรานะคะบางคนอาจจะแบบไม่ชอบเล่นหวยแต่อยากจะลุ้นขำๆไว้ก็ได้นะคะมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดาดังนั้นก็คือเราจะต้องมีสติในการประกอบในการเสี่ยงโชคทุกครั้งนะคะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามทำอะไรก็ตามต้องประกอบด้วยสตินะต้องประกอบด้วยสติและปัญญาของเราดังนั้นก็คือถ้าวันนี้หลุดสิ่งหนึ่งที่อย่าหลุดออกไปจากชีวิตเราก็คือการสวดมนต์และก็การตั้งมั่นด้วยจิตนะคะการ เขาเรียกว่ามีความสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมต่อพระพุทธศาสนานะคะ สิ่งนี้คืออย่าหลุดไปนะ ต่อให้เลขมันจะหลุดหรือจะเข้าก็ตาม เราอย่าเอาตรงนี้มาตัดสินในการใช้ชีวิตของเราว่า เราจะต้องพึงกระทำในสิ่งที่เป็นคุณงามความดีนะคะ แล้วก็เข้าหาพระพุทธศาสนา หมั่นสร้างบุญสร้างวัด สร้างนะคะ วาจาของเราเนี่ยให้เข้าสู่พระพุทธศาสนาให้มากที่สุด แล้วคุณจะเกิดเป็นพลังบุญ แล้วก็สิ่งดีๆ มันจะดึงดูดเข้ามาในชีวิตเรามากยิ่งขึ้นหลายเท่าทวีคูณ